JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ลักษณะของตัวบ้านเป็นบ้าน 2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บนที่ดินขนาด 468 ตารางวาเลยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยใช่ไหมคะทุกท่าน บรรยากาศเหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักสไตล์บ้านสวนค่ะ เป็นส่วนตัวดีมากๆเลยนะคะ และเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ เข้าออกได้ถึง 2 เส้นทางเลยค่ะทุกท่าน อยู่ติดทางสาธารณะ 2 ด้านค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะเพียง 1,450,000 บาทค่ะ บ้าน 2 ชั้นพร้อมที่ดิน 468 ตารางวา ตั้งอยู่ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ไม่ว่าท่านจะซื้อสดก็ได้หรือว่าจะแบ่งจ่ายก็ได้ค่ะ แอดก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ